TED Fund Success Story เรื่องราวความสำเร็จของผู้ประกอบการ Startup อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกองทุน TED Fund ที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ Startup ไทย เติบโตและประสบความสำเร็จในระดับชาติครับ Botnoi Voice ผู้สร้างเสียง AI เป็น Startup ไทยรายแรกนะครับ ที่ได้รับการอนุมัติให้อยู่ในระบบของ Canva ครับ
Botnoi Voice นะครับคือ เว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไป พิมพ์ข้อความเป็นภาษาไทย แล้วกดสร้างเสียง
สิ่งที่เราพิมพ์ออกไปเนี่ยจะเปลี่ยนออกมาเป็นเสียงพูด
เสียงสังเคราะห์เนี่ยมันเอาไปใช้ได้กว้างขวางมาก ไม่ว่าจะเอาไปอ่านหนังสือให้กับคนตาบอดนะครับหรืออาจจะทำเป็นแอปพลิเคชันนำทาง อันหนึ่งที่เราภูมิใจมากนะครับก็คือ Botnoi Voice เนี่ย ได้รับการอนุมัติให้ไปอยู่ในระบบของ Canva แล้ว หลังจากที่เราได้ขึ้นระบบ Canva เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่า Botnoi Voice เนี่ยได้ถูกใช้งานจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ เทคโนโลยีของเราเนี่ยเอามาใช้งานได้จริง ลดดุลการค้าไม่ต้องนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีทุนสนับสนุน นะครับเราก็ไม่รู้จะตั้งต้นได้ยังไง ก็ขอบคุณ TEDFund มาก ๆ ครับที่เชื่อในบอทน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มี TEDFund ก็คงไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มี Botnoi Voice ก็ได้นะครับ
ทุกไอเดียสามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจได้นะครับ โดย TED Fund เชื่อมั่น และพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ระดับสากลครับ TED Fund พลังขับเคลื่อน Startup ไทย สู่อนาคตที่ยั่งยืน